สวัสดีครับ เมื่อวานนี้ที่เราได้ไปทัวร์หลังบ้าน หรือ Seller Dashboard บน TpT กันมาแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ พอจะเห็นภาพรวมแล้วใช่ไหมครับ ว่ามันมีเครื่องมือ มีข้อมูลสถิติต่างๆ ที่ทาง TpT เขาพัฒนาขึ้นมาใหม่ เพื่อช่วยให้เราวิเคราะห์ และพัฒนาร้านค้าของเราได้ดียิ่งขึ้นจริง ๆ ครับ การเข้าใจข้อมูลหลังบ้านนี่แหละครับ ที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการเติบโตของเราในระยะยาวครับ เอาล่ะครับ หลังจากที่เราจัดการเรื่องร้านค้า ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านกันไปพอสมควรแล้ว วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ เรื่องหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอย และอยากรู้รายละเอียดกันมากที่สุดครับ นั่นก็คือ จะรับเงินยังไง ใช่แล้วครับ ขายของได้แล้ว เงินจะเข้ามาอยู่ในมือเราได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกทุกขั้นตอนของการตั้งค่าการรับเงิน หรือ Payout Information บน Teachers Pay Teachers กันครับ เพื่อให้ทุกคนมั่นใจได้ว่ารายได้ทุกบาท ทุกสตางค์จากการขายสื่อการสอนของเรา จะส่งตรงถึงมือเราอย่างแน่นอนครับ เรื่องเงินเงินทองทองนี่สำคัญที่สุดเลยครับ จากข้อมูลในหน้าช่วยเหลือของ TpT เองนะครับ และจากประสบการณ์ของผู้ขายหลายท่าน ทาง TpT เขาใช้บริการของบริษัทที่ชื่อว่า Hyper Wallet ครับ ซึ่ง Hyper Wallet เนี่ยเขาเป็นผู้ให้บริการประมวลผลการชำระเงินจากภายนอก ที่มีความเชี่ยวชาญในการจัดการเรื่องการจ่ายเงินให้กับผู้ขายทั่วโลกเลยครับ ดังนั้นเราจะต้องไปตั้งค่าการรับเงินของเราผ่านระบบของ Hyper Wallet ที่เชื่อมต่อกับบัญชี TpT ของเราอีกทีครับ ขั้นตอนหลักๆ ในการตั้งค่าการรับเงินมีดังนี้ครับ ตั้งใจฟังดีๆนะครับ ลงทะเบียนกับ Hyper Wallet ผ่านทาง TpT ให้คุณผู้ฟังเข้าไปที่หน้าบัญชี TpT ของตัวเองนะครับ แล้วมองหาส่วนที่เขียนว่า Payout Method หรือการตั้งค่าการรับเงินครับ ในหน้านั้นคุณจะต้องกดเพื่อ Get My Key หรือรับ TpT Key ครับ ซึ่งเจ้า TpT Key เนี่ย มันก็เหมือนรหัสเฉพาะส่วนตัวของเราเลยครับ ที่จะใช้สำหรับเชื่อมบัญชี TpT ของเราเข้ากับระบบของ Hyper Wallet ครับ หลังจากได้ TpT Key มาแล้ว ก็ให้คลิกปุ่ม หรือลิงก์ไปยังหน้าลงทะเบียนของ Hyper Wallet ครับ แล้วก็ใช้ TpT Key ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้แหละครับ เพื่อยืนยันและเชื่อมบัญชีของเรา กรอกข้อมูลใน Hyper Wallet เมื่อเข้าไปในระบบของ Hyper Wallet แล้ว เราจะต้องเลือกประเภทบัญชีครับว่า เราเป็น Individual หรือ Business ซึ่งส่วนใหญ่พวกเราก็น่าจะเลือกเป็น Individual นะครับ ตรงนี้สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ข้อมูลที่เรากรอกใน Hyper Wallet เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชื่อ นามสกุล ที่อยู่ จะต้องตรงกับข้อมูลภาษีที่คุณได้ให้กับทาง TpT ทุกประการนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับฟอร์ม W8BEN สำหรับผู้ขายที่ไม่ได้อยู่ในอเมริกา อย่างพวกเราคนไทยครับ การที่ข้อมูลตรงกันจะช่วยให้การยืนยันภาษีของเราไม่มีปัญหาครับ จากนั้นก็กรอกข้อมูลส่วนตัวอื่น ๆ ตามที่ระบบของ Hyper Wallet เขาร้องขอให้ครบถ้วน และถูกต้องที่สุดครับ เพิ่มช่องทางการรับเงินใน Hyper Wallet เมื่อบัญชี Hyper Wallet ของคุณพร้อมใช้งานแล้ว ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เราจะต้องเข้าไปเพิ่มสิ่งที่เราเรียกว่า transfer method หรือก็คือช่องทางที่คุณต้องการให้ Hyper Wallet เขาโอนเงินเข้ามาให้คุณนั่นเองครับ ตัวเลือกช่องทางการรับเงินเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับประเทศที่เราอยู่ครับสำหรับพวกเราผู้ขายในประเทศไทย ช่องทางที่มักจะเห็นและใช้กันบ่อยๆ ก็คือ direct deposits หรือการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของเราโดยตรงเลยครับ อันนี้ค่อนข้างเป็นช่องทางยอดนิยมสำหรับการรับเงินจากต่างประเทศครับ และยังมีตัวเลือกอื่นๆ เช่น PayPal Wise หรือ Payoneer ให้เลือกด้วยครับ ทั้งนี้ก็ต้องลองตรวจสอบในหน้าการตั้งค่าของ Hyper Wallet อีกทีนะครับ ว่าณตอนที่เราตั้งค่ามีตัวเลือกอะไรให้เราบ้าง ทีนี้มีข้อรู้อื่นๆ เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยครับ รอบการจ่ายเงิน ทาง TpT เขาจะจ่ายเงินให้ผู้ขายเป็นรายเดือนนะครับ โดยยอดขายทั้งหมดของเดือนนี้ เราจะได้รับเงินในเดือนถัดไปครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเขาจะจ่ายเงินให้เราไม่เกินวันที่ 21 ของเดือนนั้นๆ และจากประสบการณ์ของผู้ขายหลาย ๆ ท่าน ก็มักจะได้รับเงินกันประมาณวันที่ 10ถึง15 ของเดือนครับ ค่าธรรมเนียม การโอนเงินผ่านช่องทางต่าง ๆ ที่เราเลือกอาจจะมีค่าธรรมเนียมเกิดขึ้นได้นะครับ เช่น ถ้าเลือกรับเงินผ่าน PayPal ก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมตามเรทของ PayPal หรือถ้าเลือกเป็นการโอนเงินระหว่างประเทศโดยตรง เข้าบัญชีธนาคาร หรือ Wire Transfer ก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมการโอน หรือมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ดังนั้นก่อนจะเลือกช่องทางไหน ควรศึกษาเงื่อนไข และค่าธรรมเนียมของแต่ละช่องทางให้ดีก่อนตัดสินใจนะครับ ข้อมูลภาษีหรือ tax information ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ว่าอย่าลืมกรอกข้อมูลภาษี หรือฟอร์ม W8BEN สำหรับพวกเราคนไทยให้ถูกต้องครบถ้วนในระบบของ Hyper Wallet นะครับ เรื่องนี้สำคัญมาก ๆ นะครับ เพื่อให้การรับเงินของเราเป็นไปอย่างราบรื่น และถูกต้องตามกฎหมายครับ คำแนะนำจากผมนะครับ ลองอ่านคำแนะนำและคำถามที่พบบ่อย หรือ FAQ ในหน้า Help ของทั้ง TpT และ Hyper Wallet เพิ่มเติมด้วยนะครับ จะช่วยให้เราเข้าใจภาพรวมและรายละเอียดต่างๆ ได้มากขึ้นเยอะเลยครับ
ผมเข้าใจครับว่าฟังดูแล้วการตั้งค่า การรับเงินมันอาจจะมีหลายขั้นตอนอยู่สักหน่อยนะครับ ดูเหมือนจะซับซ้อน แต่ถ้าเราค่อยๆทำตามคำแนะนำไปทีละสเต็ปไม่รีบร้อน ผมเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของทุกคนแน่นอนครับ และเมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครั้งหนึ่ง มันก็จบครับ ที่เหลือก็คือ ตั้งหน้าตั้งตาสร้างสรรค์ผลงานดีๆ อัปโหลดสินค้าเจ๋งๆ แล้วก็รอรับรายได้จากการขายสื่อการสอนของเรากันได้เลยครับ ใครที่คือมีประสบการณ์หรือมีคำแนะนำเพิ่มเติม เกี่ยวกับการตั้งค่ารับเงินบน TpT โดยเฉพาะสำหรับพวกเราคนไทย หรือมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้ คอมเมนต์มาแชร์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สำหรับวันพรุ่งนี้เราจะมาต่อกันด้วย คลังศัพท์ต้องรู้บน TpT ตอนที่ 2 ครับ คราวนี้จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการจัดการร้านค้า การจัดการสินค้าโดยเฉพาะเลยครับ รับรองว่ารู้ไว้แล้ว จะทำให้เราคล่องตัวขึ้นอีกเยอะแน่นอน แล้วพบกันครับ
สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ใครที่อยากฟังอยากจะติดตามเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการสร้างรายได้จากใบงานเด็กๆ และสื่อการสอน ก็แวะไปทักทายกันได้ที่เพจ สร้างรายได้ง่ายๆ จากใบงานเด็กและสื่อการสอนนะครับ หรือติดตามคอนเทนต์หลากหลายแนวพอดแคสต์สไตล์ของผม ก็ไปที่เพจ Nuimicroooo ได้เลยครับ พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ